One, two, three, come on!
เออเอาละฮะ เดี๋ยวนี้เราจะขึ้นแรงค์รัวๆเลยนะครับ นะ แบกคนดูนะครับ จะมีคอนอยู่สองคนนะตอนนี้นะ จะมีคอนสองคนนะครับ แบกคนดูสามคนนะครับ โอเค อ่ะ ขาดหนึ่งนะครับ เข้ามาเลยครับ ขาดหนึ่ง มิกกี้บอล อ๋อ โอเคฮะ หน้าเดิมๆนี้ผมจำได้ ขุดมันขึ้นมาแพทอะ ถ้าขุดอีกทีนึงเนี่ยมัน diamond นี่ แล้วมันไปเล่นคนเดียวนี่เพื่อนด่าตายห่านะเล่นอย่างงี้นะ โอเคฮะ คนดูน้อยไม่เป็นไรครับ ขอทีมเรายังมั่นคงก็พอนะฮะ ชนะรัวๆเดี๋ยวคนก็ดูเยอะเองครับ โอเค ตอนนี้ต้องขอบคุณมากนะคลิปผม ตอนนี้คนดู ยี่สิบห้า คนแล้ว ไอสัตว์ดีใจชิบหายเลย <laughs> เฮ้ย ดึงบล่า ดึงบล่า นี่ได้นะ อ่า อะไรจ๊ะ จ๊ะ จบบน โอ้โห บนว่ะ ฮะ ต้องมีศพ ผมบอกเลยว่าต้องมีศพนะครับ บนเนี่ย แหวกก่อนนะ อือฮือ มีศพแน่นอนนะ อืม กูยังได้เว้ย แม่งกูกะเอาตัวนู้นต้องได้ตัวนี้นะ อ่า ก็มาดิครับ โอเคฮะ ได้เลสไปแล้ว อึ๊บ ยังไงดีฮะ ยังไงดีฮะ ดึงมาดิ ดึงมาฮะ พวก พวกไปหนึ่งที ออฟก็อตนะฮะ กอฟก็อต Veera ตกไปห้าตัวแล้วครับทุกคน <laughs> โคตรเหี้ยเลยนะฮะ เหี้ยจัดนะ เดี๋ยวกูออก กูออก damage ดีกว่านะครับ ถ้ามึงจะคิวเยอะขนาดนี้นะฮะ Veera นะ กูเปลี่ยนเป็นออก damage ดีกว่านะฮะ โหดจัดนะ เออ ปุ๊บ เออต่อไปนะ อะไรฮะ สโลไปหนึ่งทีไม่มีใครมากูเลยนะ ใครที่อยากเล่นด้วยนะครับ กดติดตามนะ ไอ้เมื่อกี้น่าจะกดติดตามแล้วนะ ผมจำได้นะครับ เมื่อวานนะ เมื่อวาน เมื่อวานเล่นด้วยกันนะ อืม มาใหม่ มาใหม่เหรอ มาใหม่ไม่ยากนะครับ กดติดตามพี่ด้วย กูว่าแล้วว่าต้อง เอาละฮะ มัวจะพูดนะฮะ กูตายเลย เออ กดติดตามพี่ เอ๊ะ โน้ตคุ้นๆว่าช่างแม่งเลยนะฮะ กดติดตามช่อง ยูทูบ ด้วยนะครับ เพชรเพอร์เจอร์นะ ฝากหน่อยนะจ๊ะ เพชรเพอร์เจอร์ใน ยูทูบ นะ พี่ฝากหน่อย เจ็ดสิบสอง คนต้องมาแล้วล่ะ นะฮะ ตอนนี้เพื่อนกูกำลังโดนยำตีน ยำแมวนะ แล้วก็ตาย โอเค ตอนนี้เราเหมือนไม่ค่อยเป็นทีมกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตบนะ โดนตบนะ เราต้องไปตบเขาดิ เอาละ บน บนมีประเด็นแล้วบนอย่างเงี้ย วิ่งนะ กูวิ่งตะล่อมนะฮะ ตามมาครับ บนตามมาเลยฮะ ผมเชื่อว่ามันอยู่แถวๆนี้ อ่า ผมเชื่อว่านาคอสตายนะ อ่า โอเค เป็นศพไปแล้วนะฮะ ล่างฮะ ล่าง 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 ล่างครับผม กระทืบครับ กระทืบ กระทืบครับ กระทืบ เอ้ย ดัก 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 ต้องมีตัวโง่เดินมา อ้าว ไม่มีนะฮะ เทล มึงลาพ่อมึงก่อนนะครับ นะฮะ ลาพ่อก่อนนะเทลนะ แบะ ขี้แตกครับผม เทล ขี้แตกนะฮะ ตายห่าตายโหงกันไปหมดนะฮะ กลางครับ บวกไม่มีพักนะฮะ แบทแมน โคตรพ่อโคตรแม่แบทแมนฮะ ต้องตายแล้ว แบทแมนอยู่ไหนวะ นี่ไง แบทแมนเหรอจ๊ะ แบทแมนเหรอจ๊ะ กลับที่มืดไปเลยนะจ๊ะ นะฮะ อย่า อย่า ขอร้องพี่มาเข้มแล้ว พี่เหนือแล้วตอนเนี้ย เออ ต้องไล่ไว้ต้องไล่ฆ่าไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนะ ต้องมีประเด็น ต้องมีประเด็น ปึ๊บ ขี้แตกครับผม นะ เอ้ย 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 นาคอสเขา เฮ้ย อือหือ ขี้แตกไปฮะ ยังไง ตัดเลสด้วย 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 มีจับอยู่ เฮ้ย ได้เปล่า โอ้โห เพื่อนแตกอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรสวย อือหือ เอ้า อือหือ อย่างสวย อย่างสวยฮะ โอ้โหยังสวยฮะกูไม่ได้คิวเลยนะ อืม ปึ๊บ หนืดไปดิ โอ้ยเสียดายชิบหายไปวอดเลยนะฮะ ยิงไปได้ปะ โอ้ย อันติมาไม่ทันว่ะ เฮ้ยนาคอสนาคอสทำอะไรวะ อือหือ ขี้แตกไปนะฮะ นาคอสขี้แตกไปนะครับเอาเดี๋ยวบูก่อน ดักครับดักดักดักอีก เฮ้ยเทลวะเทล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  อย่าให้มันอย่าให้มันได้หยุดพักนะฮะ เทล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  โอ้ไม่ได้ละเพื่อนเพื่อนไม่มาเลย กูหนีละกูหนีละ กดติดตามช่องเพจเพอร์เจอร์นะ เออ นะครับ เดี๋ยวดูช่องดีกว่า อยู่ไหนวะใน ยูทูบ อะเออมันต้องมาแล้ว ยังเจ็ดสิบเอ็ดคนอยู่เลยนะยังไม่ได้กด ร่วมสนุกกับผมมีแค่นี้แหละ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แค่เสีย เอ่อ อื้อหือ โหดปะล่ะ ดึงตายดึงตายจับตายดึงตายนะ อืมขึ้นแรงรัวๆไปดิ นะสกอร์ตอนนี้ก็เท่าไหร่ครับสิบแปดเจ็ดนะครับสิบแปดเจ็ด ขี้แตกขี้แตนกันเลยนะฮะ โอ้จังหวะเมื่อกี้โคตรสวยเลย เอาละเอาละเอาไง เอาไง ดวง ดวงโดนแล้วดวงโดนแล้วฮะบวกเลยฮะ สวนได้นะครับสวนได้นะจ๊ะ มาแล้ว อือหืออือหือ จะโชว์โหด จะโชว์โหดดึงมาสักตัว เฮ้ย อื้อหือ บอกว่า โคตรแรงอ่ะ โอ้โหเก็บหมดเลย บิงมาทำไมวะเนี่ย นะตอนนี้ทีมแม่งโคตรกระเทือนนะ แบบ จี จี นะฮะ auto win รู้จักป่ะ auto win อะ เออ เอากีตาร์รวดดีนะวันนี้นะขึ้นคอมมันทุกคนแน่นอนนะครับ auto win นะ ชิวๆไปยี่สิบเอ็ดเจ็ดนะครับ ดึงมาฮะดึงมา ดึงมาครับ ดึงมา ดึงมาฮะ ใครก็ได้ในโลกนี้นะ ดึงโดนนะ มึงตายแน่นอนนะฮะ เราเน้นแบบทีเดียวตายนะ ดึงปุ๊บตายปั๊บนะครับ โอ้ อันนี้ไม่ตายว่ะ เอ๊ะ อันนี้ไม่ตาย โอ้นี่น่าตอดนะ นี่น่าตอดยังขี้แตกนะครับ เข้ามาดิ บอกแล้วเข้ามา โอเค โอ้โห เพื่อนเราตายหมดเลยว่ะทุกคน ไอ้โจ๊กใจเย็นโจ๊ก โจ๊กเอาปะล่ะ ถ้าโจ๊กเอาผมเอานะครับ ผมเอานะ โอ้เราเลี้ยวแม่งได้ว่ะ เราเลี้ยวแรงนะ ปิ้ว โอ้ เราเลี้ยวว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กูว่าแล้ว แตกแล้ว โอ้โห ทุกคน ถ้าเป็นแม่มันจะทำแบบนี้กับผมนะ ผมต้องยืนกับเพื่อนแล้วนะครับ ยืนคนเดียวไม่ได้นะ ไม่ปลอดภัยนะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราไม่น่าจะมีซับเลยนะ โอ้ มีเว้ย มีเว้ย มีออกของซับอยู่นะ โอเคฮะ ผมว่านะ สิบนาทีแล้วได้เวลาจบเกมแล้วครับทุกคน นะ เราจะขึ้นดาวแบบรวดเร็วนะครับ ไปฮะ ดักกระทืบอย่างเดียวครับผม มาแล้วจ้า ผมเกิดแล้วฮะ มาครับ รวม รวมเลย อ่า บนแตกครับผม ไปคนเดียวต้องแตกอยู่แล้วนะ รวมกันเราอยู่นะครับ แยกหมู่เราตายนะ อ่า อย่างเงี้ยตายแน่นอน แต่ยัง ยัง ยังอยู่นะ อ้า ปุ๊บ เอ้ย ไอ้นี่มัน ปุ๊บ โอ้โห เกือบมีเกี้ยว เสียวไว้ เสียวไว้ อ้าว ขี้แตก ดึงโดนแล้วขี้แตก เข้ามา เฮ้ย มันกันซีซีว่ะ โอเคฮะ ตอนนี้เพื่อนเราได้ไถ่ร่างเรียบร้อยนะครับ แตก เป็นที่เรียบร้อย สู้เลยปะล่ะ เข้มเกินนะครับ ไม่มีคำว่าใจเย็นในหมู่โจรนะฮะ ก็ดีไง นี่ไงล่ะฮะ ขี้แตกไปดีครับ โอเค จี จี ครับทุกคน นะฮะ ก็ชนะสองตารวดเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้โหดมากนะ แต่พี่ไม่โหดนะ เพื่อนพี่โหดมาก <laughs> โอเค กูได้คลิปหนึ่งแล้วนะฮะ ได้คลิปหนึ่งแล้วนะครับ ปึ้ง ชนะสองตานะฮะ โอเคพอ